วัดรัตนารามขุนแก้วคึกคัก ชาวบ้านร่วมพิธีสมโภชพระสีวลี องค์ที่ 723 แห่งประเทศไทย โดยอาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง ร่วมกับนายกำพลบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงขวางจังหวัดอุทัยธานี และคุณนภัสวรรณบุญกมุตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงขวาง พร้อมด้วยชาวบ้าน จัดพิธีสมโภชบวงสรวง พระสีวลี องค์ที่ 723 แห่งประเทศไทย วัดรัตนารามขุนแก้ว อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี ระหว่างวันที่ 4-5 ธันวาคม 2567 โดยได้รับความศรัทธาจากประธานเจ้าภาพต้นบุญ คุณก้องพิภพปรุงปัญญา และคุณสุรศักดิ์กำเนิดมั่น เท่าแก่บ่อพลอย ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความศรัทธา เริ่มด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงเย็นวันที่ 4 ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงมีพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายพระพรชัยมงคลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 และมีกิจกรรมหลากหลายส่งเสริมพระพุทธศาสนา มีการแสดงรำนางฟ้า ส่งเสริมเยาวชนกว่า 20 คน และสวดมนต์เป็นหมู่คณะ และจัดพิธีสวดมนต์บวงสรวง ขอขมากรรมอนันตจักรวาล นำโดยอาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง พิธีบรรจุแผ่นทองใต้ฐานพระสีวลี โดยมีพระครูอุทิศกิติสาร หลวงพ่อเปียกวาจาสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดคูเมือง เป็นประธาน พร้อมแจกพระเครื่องพระสีวลีรุ่นรวยโชคลาภแก่ผู้ร่วมงาน มอบทุนการศึกษาและแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณี โดยแต่งตั้งให้ คุณนภัสวรรณบุญกมุตเป็นหัวหน้าฝ่ายสนับสนุนกิจกรรม องค์การบริหารส่วนตำบลดงขวาง
กราบนมัสการนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คณะผู้บริหาร องค์กรส่วนภาครัฐ องค์การบริหารส่วนตำบลท่านนายยกแล้วก็ท่านรองรวมถึงคณะประธานเจ้าภาพแล้วก็คณะญาติธรรมกัลยาณมิตรวันนี้ในนามของมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญรวมถึงสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ขอประทานอนุญาตนะครับกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ณวัดรัตนาราม หรือวัดขุนแก้วตำบลดงขวางอำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี โดยวันนี้เรามีกิจกรรมบุญ ในพิธีบวงสรวง สมโภชพระสีวลี ลำดับองค์ที่ 723 แห่งประเทศไทย ซึ่งวันนี้ ได้รับเกียรติจากคณะประธานเจ้าภาพคุณก้องพิภพ คุณสุรศักดิ์แล้วก็คุณเท่าแก่หอยรวมถึง คณะญาติธรรม สายบุญทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้ แล้วก็วัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยแน่นอนเพื่อการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมด้านจริยธรรมศีลธรรมอันดีงาม จึงมีการจัดพิธี ในวันนี้ ในการถวายพระสีวลีองค์ที่ 723 แห่งประเทศไทย ตลอดระยะเวลารวมกว่า 9 ปีนะครับเราถวายไปทั่วประเทศ ขึ้นเหนือลงใต้ออกตก วันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆท่านบอกว่าเฮ้ย ปกติแล้วเราถวายพระเราพระไปถวายก็จบ แน่นอนครับจบ แต่การจบยังไม่ถึงที่สุดในการเผยแผ่รวมถึงการส่งเสริม ตั้งแต่เช้าเรามีกิจกรรม จริงๆแล้วไม่ใช่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนเลยเรามีพิธี สมโภชพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อให้เกิดความ ร่มเย็นสุขความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองแล้วก็ช่วงเช้าก็มีทั้งน้องๆมาถวายศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงการสนับสนุนการสวดมนต์สวรรณพิธีวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพราะทุกครั้งที่ไปทุกที่ได้รับการต้อนรับโดยเฉพาะที่ตำบลดงขวางแห่งนี้นะครับไม่ใช่เป็นวัดแรกเราได้ผ่านทั้งวัดทุ่งบาจาหลวงพ่อสมนึกวัดดงขวางรวมถึงวัดคูเมืองนะครับแล้วก็มาสู่วัดขุนแก้วแห่งนี้นะครับก็อยากจะให้ทางประธานได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะฮะว่าได้ถวายเป็นองค์ที่สอง ต่อจากวัดหลวงพ่อสมนึกทุ่งบาจารวันนี้ก็รู้สึกยังไงบ้างครับเชิญครับ
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มา ทำสร้างพระสีวลีองค์ที่สอง จากวัดเก่าที่ผมสร้างไว้แล้วผมก็สร้างองค์นี้องค์หนึ่ง ก็มีแต่สิ่งดีๆที่ผมได้สร้างพระได้สร้างอะไรเนี่ย สิ่งที่ตอบแทนมาก็มีแต่สิ่งดีๆแต่อย่างคือผมก็ ลงบูชา ด้านพระสีวลี แบบนี้อยู่แล้วครับ ก็มีแต่สิ่งดีๆขอพูดแค่นี้ครับ
พูดน้อยเหมือนเดิม น้อยเหมือนเดิมแต่อยากอนุโมทนาสาธุครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ เราไปต้องให้ทาง พื้นที่นะครับที่ ท่านนายกนะฮะอำเภอที่บริหารงานมาตลอดระยะเวลาร่วมงานกว่า 2-3 ปีเนาะในการส่งเสริมเนี่ย มีสิ่งใดบ้างที่ปรากฏแล้วก็ เห็นควรอย่างยิ่งหรือไม่ที่จะ ประทานอนุญาตให้เข้าพื้นที่ในการส่งเสริมครับ
ครับขออนุโมทนากับเจ้าภาพแล้วก็ คณะกรรมการวัดแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมต่างๆนะครับที่ช่วยร่วมงาน การทำงานในครั้งนี้ได้ราบรื่นเป็นอย่างดีขอขอบคุณมูลนิธิอีกครั้งครับที่ได้เข้ามาในพื้นที่ของวัดขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปพลาดไม่ได้เลยครับท่านนี้นะครับถ้าไม่มีท่านนี้อีกหนึ่งท่านนะครับงานที่เกิดขึ้นวันนี้รับตำแหน่งใหม่เลยอีกตำแหน่งหนึ่งหัวหน้าส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับทั้งฟุตบอลทั้งร้องเพลงทั้งฟ้อนยกให้ท่านเลยครับเชิญครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานมูลนิธิพระสีวลีนะคะที่ให้เกียรตินะคะแล้วก็ตัวเองก็รู้สึก ดีใจนะคะที่ทางมูลนิธิพระสีวลีเนี่ย ได้เดินทางไปพื้นที่ไหนนะคะสิ่งแรกที่เราได้เห็นก็คืออย่างน้อยเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยค่ะก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของคุณธรรมและก็จริยธรรมนะคะและสิ่งหนึ่งที่เห็นนะคะก็คือในเรื่องของ ชุมชนโรงเรียนวัดนะคะซึ่งที่เราเรียกว่าบวรอันนี้เห็นชัดมากขึ้นนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความรักความสามัคคีนะคะอย่างเช่นวันนี้น้องๆลูกๆที่มาสวดมนต์แล้วก็น้องๆที่มา รำบวงสรวงให้กับผู้หลักผู้ใหญ่และก็แขกผู้มีเกียรติได้รับชมในวันนี้นะคะก็เห็นในเรื่องของความสุขความสามัคคีศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะมาช่วยกันในพื้นที่อันนี้สำคัญมากนะคะในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนเพื่อที่ เขาจะได้เติบโตเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไปค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ การแถลงข่าวก็สิ้นสุดนะครับ ก็ไม่มีคำถามแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ